ดาวปูแดง เสนอ รายการเกษตรกรรมทำแล้วรวย กาญจนบุรี ดินแดนที่ถูกสรรอาจิน แดนอุดมมาด้วยทรัพย์สิน พื้นแผ่นดินทองของชาติไทย โอ้โห เรื่องราวทำนองแล้วก็จังหวะอันเหมาะเจาะเหมาะเหม็งแล้วก็คิดเองเมื่อกี้นี้นะฮะ คงทำให้หลายท่านนะรักผืนแผ่นดินกาญจนบุรีขึ้นมาในบัดดลสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เริ่มรายการมากับเสียงเพลงหวานๆจับใจ <laughs> ต้นฉบับสุนทราภรณ์เขาร้องเอาไว้นะครับไพเราะมากๆ ส่วนผมร้องก็โอ้ยไม่ได้ใกล้เคียงเลยคุณผู้ชมครับ ทนฟังไปก็ถือว่าเป็นบุญโขของผมแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชั่นผมเอง <laughs> ต้องขออภัย นี่คุณผู้ชมครับ ทีมงานหลายคนนะครับแม่ตั้งอกตั้งใจเขียนเนื้อเพลงมาตกเก้าอี้หงายท้องกันไปเลยทีเดียว แม่เวลาดีๆแบบนี้นะครับผมเองก็ไม่ต้องวกไปวนมาให้เสียเวลาดู คือตอนนี้มันเป็นเวลาของจูฮุกรูเรื่องราวการทำเกษตรกรรมทำแล้วรวยนะครับ รายการนี้นำเสนอแต่เรื่องรวยๆของการเกษตรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการทำไร่ทำนาทำสวน มีมาให้ดูเรื่องราวมากมายอัดแน่นเต็มอิ่มโอ้ว้าวว้าวว้าวเคยได้ยินมาว่าชั่วโมงนี้นะฮะมันสำปะหลังนี่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำเงินทำรายได้มากมายหลายโขเลยทีเดียว แต่ว่าฟังมาแต่หูและต้องดูกับตาถึงจะรู้จริงๆนะฮะว่าเขาปลูกแล้วมันรวยยังไงช่วงนี้พลาดไม่ได้นะครับ หมอรู้หมอบอกคือเราจับตัวหมอเชนมาไว้ให้นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เพื่อคอยไขข้อข้องใจอย่างเดียวครับ คุณผู้ชมมีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับ ถามมาเลยครับถล่มทลายปัญหาเรื่องราวคาใจปัญหากัดกุ้มอารมณ์แบบว่า กุ้มใจนักหนาแล้วเนี่ยไม่มีใครจะช่วยได้เลย อะไรประมาณนี้นะฮะคือเดินบอกหมอเชนได้เลยทำไร่ทำสวนทำนามีปัญหาทั้งนั้นแหละครับ จะไปกุ้มอกกุ้มใจทำไมนะฮะเครียดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับวันนี้เรารวบรวมปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร พี่น้องเกษตรกรที่ไหนเขามีปัญหานะครับเขามีแต่เศร้าใจแต่เราดีใจที่ได้เจอ เพราะเราจะได้เอาปัญหาของเธอเนี่ยมาถามคุณหมอเชน ให้ไขข้อข้องใจให้หมดเปลือกไปดูครับ เกษตรกรรมทำแล้วรวย หากพืชผลทางการเกษตรของคุณถูกรบกวนด้วยเพลี้ยและแมลง ดาวปูแดงเฮิร์บช่วยคุณได้ ดาวปูแดงเฮิร์บเป็นยาป้องกันแมลงและหนอน สกัดจากสมุนไพร109 ชนิด จากเครื่องสกัดที่ทันสมัยได้สารบริสุทธิ์จากสมุนไพรอย่างครบถ้วน ดาวปูแดงเฮิร์บช่วยป้องกันเชื้อราและเป็นสารจับใบ ลดมลภาวะจากสารเคมีที่มาจากยาฆ่าแมลง ช่วยทดแทนการใช้สารเคมีจากต่างประเทศ ให้พืชของคุณมีคุณภาพดี ผิวสวยเป็นที่ต้องการของตลาด เลือกใช้ดาวปูแดงเฮิร์บ เกษตรกรรมทำแล้วรวย
อยากทราบว่าแคลเซียมโบรอนคืออะไรครับ และมีประโยชน์อย่างไรครับ
แคลเซียมโบรอนเป็นธาตุอาหารเสริมสำหรับพืชช่วยกระตุ้นการสร้างตายอดตาดอกและเสริมสร้างระบบรากช่วยในการผสมเกสรและเพิ่มการติดผลเพิ่มคุณภาพผลผลิตผลไม้มีรสชาติดีและสีสวยลดปัญหาการแตกและหลุดร่วงของผล
เกษตรกรผู้ปลูกผักและผลไม้ ทุกชนิดมั่นใจ ใช้แคลเซียมโบรอนของดาวปูแดง เยี่ยมจริงๆครับ
สนใจสั่งซื้อสินค้าแคลเซียมโบรอนดาวปูแดงได้ที่ call center 035 838 668
พืชผลโตเร็วทันใจ เพิ่มผลผลิตได้ทันตา พี่น้องเกษตรกรต้องมองหา ดาวปูแดงบิ๊ก ดาวปูแดงบิ๊กช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของพืช กระตุ้นการทำงานภายในของต้นพืช ทั้งการสังเคราะห์แสงและการดูดซับธาตุอาหารและน้ำของระบบราก ช่วยให้พืชฟื้นตัวได้เร็ว โดยเฉพาะพืชที่ปลูกใหม่และพืชที่ระบบรากไม่ดี เร่งให้ใบพืชเขียวเข้ม กิ่งก้านอวบกว่าปกติ เพิ่มการสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล ป้องกันผลร่วงและผลแตก เพิ่มน้ำหนัก เร่งการเข้าสี ช่วยป้องกันการทำลายของโรคและแมลงต่างๆ ปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้าง อาหารเสริมทางใบคุณภาพดีต้องมีดาว ดาวปูแดงบิ๊ก สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดาวปูแดงได้ที่ call center 035838668
เกษตรกรรมทำแล้วรวย ช่วงหมอรู้หมอบอกมาแล้วครับเกษตรกรแหมมากันแล้วหมอเชนนี่มากันก่อนเลยนะฮะมาเตรียมทำกันบ้านรอดูทุกปัญหาว่ากันว่าหมอเชนรับมือได้หมดเลยทีเดียวเราก็เลยรวมเด็ดปัญหาทุกเรื่องราวการเกษตรมาให้หมอเชนได้ตอบให้สะใจแม้วันนี้ใครมีปัญหาอะไรแล้วก็ถามมาเลยครับคุณหมอเชนเขาตอบได้ตอนนี้ไปดูเลยดีกว่าว่าพี่น้องเกษตรกรที่มาเนี่ยเขามาจากจังหวัดไหนมีคำถามอะไรล่ะเชิญเลยครับพี่น้อง มาคำถามแรกนะครับถามได้เลยนะครับ
จะปลูกฟักทองจะเตรียมดินยังไงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเชนใจซื่อครับ หมอเกษตร วันนี้มาตอบคำถามให้กับพี่น้องเกษตรกรเช่นเคยนะครับ ครับ พี่น้องเกษตรกรอยากจะปลูกพืชไร่บ้างล่ะครับ ในเรื่องของคำถามการปลูกฟักทองนะครับ ควรจะเตรียมดินอย่างไรนะครับ ฉะนั้นการปลูกฟักทองซึ่งเป็นพืชไร่นะครับ ฉะนั้นครั้งแรกเนี่ยเราต้องเตรียมดินนะฮะแน่ๆเลยครับ ซึ่งต่างกับพืชสวน บางครั้งพืชสวนยังไม่ต้องเตรียมดินเหมือนกับพืชไร่ก็เป็นได้นะครับ เนื่องจากพืชไร่เนี่ยเราก็ควรในการไถดะนะครับ ช่วงไถดะไถแปรเราก็หว่านด้วยปุ๋ยอินทรีย์และผงชูรสให้ทั่วกระจายทั่วพื้นก่อน เราเรียกว่าการปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้น ซึ่ง ถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะครับจะทำให้รากของพืชเราเนี่ยไปได้ไกลนั่นหมายความว่าต้นพืชเราจะเจริญเติบโตยิ่งเป็นพืชฟักทองมันจะเลื้อยไปได้ไกลมากนี่การเตรียมดินครับของฟักทองครับ
นี่แหละครับที่หมอเชนบอกว่าดาวปูแดงปุ๋ยอินทรีย์กระสอบนี้เลยนะครับประกอบด้วยธาตุอาหารพืชเนี่ยมากกว่า10ชนิดประโยชน์ของเขาก็ช่วยแก้ไขในเรื่องดินในบ้านเราที่เป็นกรดเป็นด่างมากอย่างดินที่ใช้เคมีมากๆจนธาตุอาหารในดินเนี่ยหมดไปล่อยหลอก็จะไปเพิ่มธาตุอาหารต่างๆช่วยปรับโครงสร้างดินให้ร่วนโดยใช้ควบคู่กับผงชูรสพืชซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งเป็นสารระเบิดดินและอาหารเสริมทางใบใช้คู่กันนะครับแหมรับรองปลูกพืชผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่ได้ผลผลิตดีทุกต้น confirm เอ้าแล้วอยากรู้อะไรล่ะครับวันนี้ถามเลยครับ
มีแมลงเยอะมากมากัดกินใบเงาะ มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ครับในบริเวณสวนของพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนนะฮะมีแมลงกัดกินเข้ามานะจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับเราก็ควรจะ ป้องกัน แมลงนะครับทุกครั้งเนี่ยแมลงจะเข้ามาทำลายในสวนของพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของทุกครั้งที่พืชเขาเริ่มผลิใบอ่อนนะฮะพอผลิใบอ่อนก็เป็นที่ชื่นชอบของพวกมวลแมลงต่างๆจะมาวางไข่นะฮะเพราะว่าการวางไข่ก็คือไข่ของผีเสื้อและแมลงต่างๆที่เกิดมาเนี่ย ไข่ที่เกิดมาก็จะเป็น ลูกของผีเสื้อก็คือบรรดาหนอนต่างๆที่จะมากัดกินใบก็คือเป็นอาหารของเขานั่นเองฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่า ในสวนของเราเริ่มผลิใบอ่อนเมื่อไหร่นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าแมลงจะเริ่มบินเข้ามาวางไข่ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะจัดการ ฉีด สารป้องกันแมลงต่างๆเช่น herb นะฮะเพราะ herb เนี่ยจะเป็นสารตัวหนึ่งที่ 1 สามารถที่จะไล่แมลงนะครับก่อนที่จะมาวางไข่เพราะเนื่องจากกลิ่นของ herb จะเป็นกลิ่นอโรมานะฮะซึ่งเป็นกลิ่นหนึ่งที่แมลงเนี่ยเฉพาะแมลงจะมากัดกิน จะมาวางไข่ใน พืชหลักของเราเนี่ยพอได้กลิ่น herb เนี่ยกลิ่นนั้นจะไม่ใช่พืชอันนั้นและชั่วคราวนะฮะก็คือช่วงเวลาที่เราฉีดวันสองวันนั้นนะจะมีกลิ่นอันนั้นทำให้แค่กลิ่นเราก็ได้ขับไล่นะฮะด้านที่2ถึงแม้ว่า ในวันที่แมลงมาวางไข่แล้วนะฮะ herb ก็ยังไปทำลายไข่ให้ฝ่อนะครับและถึงแม้ว่า ไข่ที่ ทำการฟักเป็นตัวแล้วนะฮะเป็นหนอนแล้ว herb ก็มาทำลายหนอนนะครับให้หนอนนั้นได้ หยุดการทำลายนะคือทำลายคือการทำลายของเฮิร์บนะฮะก็คือการทำลายระบบกระเพาะ ของหนอนนะฮะให้เสียไปเขาเรียกระบบเมตาบอลิซึมนั่นคือระบบการย่อยอาหารของพวกหนอนนั้นเสียหายไปนะครับฉะนั้นการดูแลก็โดยสรุปแล้วควรใช้เฮิร์บฉีดพ่นนะครับ
คำถามต่อไปเชิญเลยจ้า
มีผลิตภัณฑ์ดาวปูแดงตัวไหนบ้างที่จะช่วยให้รสชาติของทุเรียนอร่อยขึ้น สีสวยขึ้น
พี่น้องเกษตรกรอยากทราบเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ทำให้รสชาติของทุเรียนหวานขึ้นแน่นอนครับนั่นคือตัวบิ๊กดาวปูแดงเพราะบิ๊กดาวปูแดงประกอบด้วยธาตุอาหารโมเลกุลเดียวกลูโคสเดกโตสฟรักโตสนะฮะน้ำตาลโมเลกุลเล็กเนี่ยดูดซึมเข้าไปในใบได้มากนะครับฉะนั้นเมื่อดูดซึมเข้าไปปุ๊บเนี่ยในการสร้างแป้งสร้างเนื้อได้เร็วนะฮะจะทำให้ทุเรียนมีรสชาติหวานแล้วก็กลิ่นดีนะฮะ ต้องใช้บิ๊กดาวปูแดงครับ
พี่คนนี้ครับอยากรู้อะไรบ้างครับพี่แฟนรายการของเรานะเนี่ยเชิญถามเลย
อยากปลูกมะนาวนอกฤดูจะต้องทำอย่างไรครับ
ครับคำถามพี่น้องที่อยากได้มะนาวนอกฤดูเพราะว่าจะได้มีราคาแพงจะได้ร่ำรวยนะครับเพราะว่ามะนาวในฤดูราคา ผลละ10 สตางค์20 สตางค์นะครับแต่มะนาวนอกฤดูราคาหลายบาท4 บาท 5 บาทถึง10 บาทฉะนั้นการดูแล มะนาวให้ออกดอกนอกฤดูมีผลเก็บนอกฤดูนะครับจะต้องนับถอยหลัง5 เดือนก็คือว่าเราต้องการให้ขายในตลาดได้เดือนไหนนะครับเราก็นับถอยหลังไป5 เดือนยกตัวอย่างนะครับเดือน5นะครับมะนาวเดือน5ราคาแพงมากเรานับถอยหลังมา5 เดือนก็คือเดือน1นะครับลบไป5 เดือนนะครับหลังจากนั้นก็นับถอยหลังไปอีก2 เดือนคือการเตรียมต้น ฉะนั้นการเตรียมต้นจะต้องดูแลให้สมบูรณ์มากๆนะครับสะสมอาหารให้สมบูรณ์นะครับทางดินก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะดาวปูแดงนะครับ แล้วก็ผงชูรสพืชนะครับขณะเดียวกันทางใบเราฉีดพ่นบิ๊กดาวปูแดงนะครับทุก7 วันนะครับรวมทั้งเฮิร์บและไคโตซานนะครับจะทำให้สะสมอาหารนะครับ สะสมอาหารในใบนะฮะสะสมได้ประมาณระยะเวลา2 เดือนนะครับช่วง2 เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยใบแก่จัด แล้วเราก็ฉีดพ่น ด้วย เฮิร์บ มากๆนะครับ ออกมาเป็นการกระตุ้นเปิดตาทำให้เกิดดอกได้ฉะนั้นเมื่อเริ่มออกดอกเดือนที่1เดือนที่5มะนาวเริ่มแก่พี่น้องเกษตรกรได้มีมะนาวขายหน้าแล้งแน่นอนครับ
มาที่คำถามสุดท้ายเอาให้กระจ่างแจ้งแดงแจ๋เลยนะครับคุณหมอเชน
มีแมลงและศัตรูพืช มารบกวนมะยงชิด จะมีวิธีแก้ไขยังไงครับ
ครับปัญหาเรื่องศัตรูพืชแมลง ต่างๆมารบกวน วิธีดูแลรักษาที่ถูกต้องนะครับเราจำเป็นต้องดูแลตั้งแต่ผลไม้เล็กๆนะฮะที่เกิดมาใหม่ๆนะครับจะมีพวกบรรดาเพลี้ยไฟต่างๆมาเพลี้ยไฟตัวนี้จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำเลี้ยงทำให้ผิวลายผิวไม่สวยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องดูแลกันตั้งแต่เริ่มโดยการใช้ herb นะครับสารสกัด herb ดาวปูแดงจะทำให้บรรดาเพลี้ยไฟหรือว่าเชื้อราต่างๆของพืชนะครับเพราะว่า พืชตัวนี้นะฮะ ก็เป็นพืชอื่นๆชนิดอื่นๆที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้โดยการที่จะมีศัตรูทั้งที่ตัวมองเห็นและตัวมองไม่เห็นนะฮะตัวที่มองเห็นเราก็เรียกว่าศัตรูพืช ประเภทเพลี้ยไฟนะครับแต่ที่มองไม่เห็นเนี่ยก็ยังมีพวกเชื้อราต่างๆนะจะเป็นพวกตัวแอนแทรคโนสนะฮะหรือว่าราดำต่างๆที่จะเข้าไปทำลายฉะนั้น ดูแลรักษาให้ถูกวิธีโดยการใช้ผลิตภัณฑ์เฮิร์บดาวปูแดงครับ
ฟังไปทุกคำตอบแล้วก็ชอบไปหลายคำถามเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ดาวปูแดงนะแหม work จริงๆช่วยแก้ปัญหาได้ครบถ้วนเลยนะครับใครที่มีปัญหาการเกษตรนะนี่เล่เข้ามาฟังแล้วจดแปะติดผนังบ้านไว้เลยว่าไม่ใช่แค่พืชผลเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์อะไรก็ตามแต่ละโทรมาเลย เกษตรกรรมทำแล้วรวย